เฮ้ยเฮ้ย วูบอีกแล้ว อะไรเนี่ย วูบอีกแล้วเพื่อนๆขับเร็วไม่ได้นะเนี่ย สตาร์ทก่อน สวยอีกเลยเปล่าเนี่ย โอ้โหไม่สวยเลยวันนี้ ยิ่งรีบเยอะด้วย ครับก็สวัสดีครับผมพบกับช่อง EARTH MODIFY นะครับผมวันนี้เราก็จะไป ต่อใบขับขี่นะครับผมที่ในเมืองนะครับผม ไปกันพวกเรา มาชมกันนะเพื่อนๆเจออะไรกันบ้างระหว่างทางนะครับผมตอนนี้เราก็ เพื่อนๆก็อาจจะงงนะครับว่าทำไมมาขี่ Rc นะครับวันนี้กลับบ้านนะครับเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวเอาไปรับรองแพทย์กันนะครับอันดับแรก เขานัด 11 โมงครับอันนี้ก็ประมาณ 9 โมงกว่านะครับ เอาไปรับรองแพทย์ก่อนนะเพื่อนๆมุมกล้องใหม่นะครับเพื่อน หมวกกันน็อกเอามาจาก ที่ระยองเลยนะเนี่ย รายการพวกเรา นะครับบรรยากาศ ดีนะครับเนี่ย อากาศดีนะเพื่อน รถก็ทำใหม่แล้วนะครับผมน่าจะไม่ติดแล้วนะลูกหวังว่าจะไม่ติดนะ <laughs> ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนปั๊ม2 ที แล้วก็ เปลี่ยนถังน้ำมันใหม่นะเพื่อน ไปแล้ว ระยะทางก็ประมาณ15 โลนะครับเพื่อนๆจากนี่ไปที่ในเมืองนะครับอำเภอตัวอำเภอ ก็ไปที่อำเภอพุทธไธสงนะครับผม เพราะว่ามี ต่อใบขับขี่ที่นั่นนะครับ มีสำนักงานขนส่งนะครับผม นะครับทาง ดูถนนใหม่ อย่างสวยเลย <coughs> ถนนใหม่อย่างสวยนะครับเพื่อนๆโอ้ยายแกว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย แต่ก่อนน้ำท่วมนะครับเพื่อนๆตรงนี้ ขึ้นเรือข้ามไปนู่น ขึ้นจากตรงสะพานนะครับข้ามไปถนนท่วมหมดเลยมันต่ำนะครับแต่ก่อน ถนนต่ำ ไปไหน เพื่อนพี่ครับพี่ ไปไหนไปไหน ไปไหน อ๋อ โอ้คาบูเนี่ยใส่คาบูไอ้เนี่ย โอ้ เตรียมแรงแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวกลับมาเจอกัน ว่าได้ลง YouTube ด้วยเหรอ ถ่ายรูปไปลง YouTube เลยเหรอไป แรงมากนะครับรถคันนี้ เรา พี่นะครับคนเมื่อกี้พี่จอน จอนนี่นะครับผม ครับบรรยากาศ บ้านนอกเรานะครับ ก็ดีนะครับผมบรรยากาศ อากาศกำลังดีนะเพื่อนๆเย็นๆนะ ไม่เหมือนที่ในเมืองนะครับผมระยอง ร้อนมากเลยระยองเนี่ย อันนี้ถึงจะแดดจ้าแต่ก็ เย็นนะเพื่อน อากาศเย็นนะทีนี้ ธรรมชาติสวยงามเนี่ย นี่ครับผม ทางไปคูเมืองนะเพื่อน นะครับไปเรื่อยๆเพื่อน แล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ80-90นะเพื่อนดูรถสั่นเลย รถเดิมๆนะเพื่อนๆ นี่80-90เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าววูบอีกแล้วอะไรเนี่ย วูบอีกแล้วเพื่อนๆขับเร็วไม่ได้เลยเนี่ย สตาร์ทก่อน สวยอีกแล้วเปล่าเนี่ย ฮะแกหลุดหรือเปล่าวะ ไม่น่าเกี่ยวนะเพื่อน เดี๋ยวจอดกัน อีกแล้วนั่นเพื่อนไม่มีคนช่วยอะไรในวันนี้นะ อีกแล้ว แจน่าจะหลุดเพื่อน นี่มันหมดว่ะ เดี๋ยวดูน้ำมันก่อน แต่วันนี้ โอ้โห จริงๆเลยเพื่อนน้ำมันหมด โอ้โหน้ำมันหมดนะเพื่อน สวยแล้วเรา โอ้โหทำไงทีนี้ น้ำมันหมด ทำไมไม่เติมเมื่อกี้ ไม่ได้สูบติดนะเพื่อนน้ำมันหมด <laughs> เกลี้ยงเลยเมื่อกี้นะ โอ้โหสวยแล้วเรา ทำไงทีนี้ เข็นเหรอ ปั๊มอยู่เมื่อกี้นะเพื่อน คงต้องเข็นแหละ โอ้โห ยังไงดีวะ ก็ไม่ได้ดูน้ำมันนะเพื่อนดู เรียบร้อยเลยเนาะ ไปเขียนไปก่อน เขียนไปก่อนก็ได้วะ เขียนไปก่อนได้เพื่อนน่าจะมีร้านอยู่ข้างหน้าอยู่ปั๊มข้างหน้านะ โอ้โหไม่สวยเลยวันนี้ ยิ่งรีบเยอะด้วย ยิ่งรีบอยู่ด้วยนะเพื่อน น้ำมันก็หมดอีกโอ้เซ็งเลย คิดว่าลูกสูบติดนะเมื่อกี้ไม่ใช่นะ น้ำมันหมดนะเพื่อน เดี๋ยวหมู่บ้านข้างหน้าน่าจะมีน้ำมันนะเพื่อน ไปหยอดเหรียญเอาก็ได้ เฮ้ยเซ็งเลย ไม่ได้ดูด้วยเนี่ย ไปขีดก็ยังเหลือนะเพื่อน <coughs> โอ้ย สวยแล้ววันนี้ โอ้ย เดี๋ยว นี่ยังมีอยู่ มีอยู่ ก็ดีเลย โอ้ยเนี่ย ซื้อน้ำมันนะครับ
น้ำมัน เอา สีอะไร
เอา สีแดงกันเลยครับสีแดง
กี่ขวด
ขวดหนึ่งครับ2 บาทครับ
35นี่
โอ้ย <laughs> ร้อนนะเพื่อน เดือดก็หงมา ครับไปพุทธสงฆ์ครับผม น้ำมันเบิดเมื่อกี้นะครับ <laughs> เราไปเติมปั๊มใหญ่ต่อแบบ เอาไป ไปนี่ เพื่อนเพื่อน มาแล้วต้องมีปั๊มว่ะ โอ้ยไปแล้ว รอดแล้ว เขียนมาเหนื่อยเลยครับ <laughs> มันหมดจริงๆแล้ว เหมือนแม่พูดไม่ผิดเลย เอ้ย ไม่ชอบแม่ก็พูดดูน้ำมันก่อนนะครับ บอกว่าพ่อไม่ค่อยชอบเติมน้ำมัน จริงๆเลย <laughs> ไปแล้ว ตัดติดแล้ว เฮ้ยว่าลูกติดตอนแรก ไปเพื่อนเราไปต่อ เหนื่อยนะเนี่ย ได้สักกิโลมั้งเขียนมาเมื่อกี้ เฮ้ยได้เหงื่อเลยเพื่อนแต่เช้าเลย ไปรีบไปเรา ก็ถือว่าออกกำลังกายตอนเช้านะครับเพื่อนๆ แต่มันหมดโอ้ย ผมก็นึกว่าเป็น อาการเดิมที่ว่าไปเที่ยวทริปกับเพื่อนๆตอนนั้นนะครับกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตอนนั้นนะ ที่ลูกติดตอนแรก ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ตอนแรก แต่ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับน้ำมันหมด ดีกว่าลูกติดเผื่อสตาร์ทไม่ติดไม่อะไรอีก ไปต่อไม่ได้เลย นี่แค่น้ำมันหมดก็ยังไปต่อได้นะเพื่อน โอเคถือเป็นสีสันนะเพื่อนขับไปซ่อมไปนะเพื่อน ตามสไตล์เราเนี่ย แต่ก็ไม่ได้มีรถใหม่ๆอะไรนะครับผม รถใหม่มันก็ไม่ค่อยได้ซื้อไม่ค่อยได้อะไรหรอก มีแต่รถเก่านะเพื่อน มาขับเล่นกัน ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ไปเรา บรรยากาศดีๆนะ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะเพื่อนไมค์ไม่ค่อยดีนะครับ ไมค์มันแตกๆสักหน่อย แล้วก็ถึงบ้านจานแล้วครับผมตรงนี้ นี่บ้านจานนะ นี่บ้านเพื่อนผมเนี่ย นี่บ้านเพื่อนผมนะครับ ไอ้บิวนะครับผมน่าจะไปทำงานนะครับ เพื่อนเยอะอยู่นะครับบ้านเนี้ย เป็นเพื่อนหลายคนอยู่บ้านนี้นะครับผมบ้านจานบ้านใหญ่เลยนะครับเนี่ยบ้านนี้ นี่ก็รถอบตบ้านผมเลยนะครับ รถอบตนะครับผม ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็น่าจะได้ขึ้นรถคันเมื่อกี้นะครับมา รู้จักกันอยู่นะครับ ดูกันใครขับมา พี่อาร์ตครับผม ครับ ไปไหนพี่อาร์ต ครับ ไปต่อแล้วพี่ครับ นี่ครับก็น่าจะได้ขึ้น มากับคันนี้แหละ เรียบร้อยแล้วครับใบรับรองแพทย์ของเรานี่ คลินิก ไปต่อครับเพื่อน ไป ขนส่งนะครับผมสำนักงานขนส่ง ไป รอหมอนานนิดหน่อยนะครับใกล้ถึงเวลาแล้วไป 11 โมง ไป นี่เพื่อนถึงแล้วนะครับผมเลี้ยวซ้ายไปนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็ขายรถนะครับผม นี่ครับที่จอดเพื่อน โอ้ตรงนี้มีที่นั่งรอด้วย พัฒนาขึ้นว่ะ ไปเพื่อนเดี๋ยวผมไปเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เจออะไรมาหลายเยอะเรื่องเลยพอดี 11 โมงนะเพื่อน10 โมงกว่าใกล้ 11 โมงแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตอนนี้ก็800กว่าคนติดตามแล้ว833ไปเพื่อนบ๊ายบายกุญแจหลุดเมื่อกี้นี่ บ๊ายบายเพื่อน